สวัสดีครับวันนี้วันนี้มารีวิวนาฬิกาไอโม
อ๋อครับ
แล้วจะแล้วจะมีที่ถ่ายรูปด้วยนะคะมีที่เล่นเกมด้วย
อ๋อไหนถ่ายรูปให้ดูหน่อยครับ
เป็นรอยมา
ไม่เป็นไรครับ อ่ะ ถ่ายรูปแบบไหนหรอ
ไม่ไม่
อือหือเอาแบบนี้เหรอครับ อ๋ออันนี้เป็นการ เป็นกล้องหน้าใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วถ้าเราจะสลับเป็นกล้องหลังได้ไหมครับ
ใช่
ได้เหรอครับทำแบบไหนครับอ๋อแบบนี้นี่เองไหนลองถ่ายให้ดูหน่อยครับ ถ่ายพัดลมหน่อยครับ อืม ไหนขอดูภาพที่
มันก็มันมันมันแบบว่านับหนึ่งสองสามได้
อ๋อโอเคไหนขอดูภาพที่ได้หน่อยครับอ๋อเป็นรูปแบบนี้เลยนะคะ โอเคอ่ะแล้วรีวิวอะไรอีกครับ อ่ะรีวิวโทรวิธีโทรครับ อ่ะ วิธีการโทรทำยังไงนะครับ อ๋อเราก็กดไปที่คุณพ่อใช่ไหมครับ อ๋อแล้วก็รอฝ่ายตรงข้ามรับสายใช่ไหมครับ อ่า ทีนี้ถ้าเกิด พ่อเราไม่ว่างป๊าป๊าเราไม่ว่างเราทำยังไงนะครับ
ต้องไปไปที่ ที่ที่
วางสายก่อนใช่ไหมกดสีแดงก่อนแล้วก็ไปที่ส่งแชทไปหาใช่ไหมครับ
ก็
อ๋อ
สามจุด
โอเคแล้วก็ทำยังไงต่อครับ
ไปที่ป๊าป๊า
โอเคครับ
ป๊าป๊าทำอะไรอยู่
อ๋อไหนลองฟังเสียงที่เราส่งไปเมื่อกี้หน่อยฟังฟังเมื่อกี้
ป๊าป๊าทำอะไร
อ๋อโอเค วันนี้แล้วเล่นเกมได้ไหมครับ มีเกมให้เล่นด้วยเหรอครับ
ป๊าป๊าโอ๊กกินขอเล่นเกมหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ อ่าไหนลองฟังลูก
ป๊าป๊า ขอเล่นเกมหน่อยได้ไหมครับ
โอเค โอเคครับอันนี้รีวิวต่อไปเลยครับแล้วทำยังไงต่อนะครับมีเกมให้เล่นไหมครับ ต้องโอเค
ได้ให้ครับ
โอเคครับ ต้องเอาลงมาก่อนใช่ไหม พับหน้าจออ๋อ
ก็ นี่ไง
อืม มีหลายเกมไหมครับ
มีอะไรกิน
โอเคครับวันนี้พอแล้วยังครับรีวิวแค่นี้พอแล้วยัง
เสร็จแล้ว
โอเค อ๋อโอเคแบบนี้นะ
นี่ไง
โอเคเลยอ๋อภารกิจประจำวัน ผมรีวิวจบแล้วครับบอกเร็ว
ฮะ
อ่าเอา
อันไหนอะ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยเล่นต่ออ่าผมรีวิวจบแล้วครับสวัสดีครับด้วย Hokkim Hokkim ครับ
ยังไม่จบเลย
ผมรีวิว อ๋อไอ้นั่นมันเล่นเกมอยู่ลูกก็เลยไปเล่นเกมอื่นก่อนไปผ่านเล่นเกมอื่นก่อน
เห็นไหม
อ่าอ่าอ่าเอาผมอะไรก่อน อ๋อมี อ๋อมันมีที่เลี้ยงตุ๊กตาด้วยอ่าผมรีวิวจบแล้วแล้วยัง
ผมรีวิวจบแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เย้